สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปดห้า มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าหก และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสี่ศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ มีการบวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดห้าสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำวันนี้มีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัดแต่ยังคงสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้ ทางนี้ในช่วงท้ายตลาดวันจันทร์ ราคามีการดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดของวัน ขณะที่ราคาน้ำมันมีการดีดตัวขึ้น และสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนตัวลง ทางนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากความผันผวนของเศรษฐกิจในฝั่งจีน รวมทั้งการอ่อนตัวลงของดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ ส่งผลให้ราคาทองคำยังสามารถทรงตัวในแดนบวก อย่างไรแล้วก็ตามความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในระยะเวลาอันใกล้ยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่ยังคงกดดันทิศทางตลาดทองคำ แต่อย่างไรก็ตามหากเทียบเป็นรายเดือน ราคาทองคำยังสามารถพุ่งขึ้นถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมเมื่อเทียบจากเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคม หลังจากเกิดความภาวะ วิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่ยังคงมีความผันผวน อาจจะไปฉุดรั้งให้เศรษฐกิจโลกมีการชะลอตัวลง ซึ่งกระตุ้นให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ หกร้อยแปดสิบสองจุดห้าเก้าห้า ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามสาม ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบสี่จุดหกศูนย์ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์สาม จุด มีการอ่อนตัวลง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้าแปด จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง มีการบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบห้าจุดเก้าสาม อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งแปด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจาก กิจกรรมภาคการผลิตของจีนในเดือนสิงหาคมหดตัวรุนแรงที่สุด ในรอบ สาม ปี ทางการจีนเปิดเผยผลสำรวจการผลิตของจีนประจำเดือนสิงหาคมในวันนี้ โดยตัวเลขดังกล่าวออกมาแตะระดับต่ำสุดในรอบ สาม ปี ซึ่งตัวเลขนี้ทำให้นักลงทุนยังคงกังวลว่าเศรษฐกิจจีนอาจจะชะลอตัวอย่างรุนแรงมากขึ้น ทั้งนี้ทางการจีนดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้วหลายอย่าง แต่อย่างไรแล้วก็ตามผลดังกล่าวยังไม่ได้ส่งผลอย่างชัดเจน ขณะที่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตร่วงลงสู่ระดับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ในเดือนสิงหาคม จากระดับ ห้าสิบจุดศูนย์ ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งสอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์และโพลของรอยเตอร์ ทั้งนี้ดัชนีดังกล่าวต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ บ่งชี้ว่าภาคการผลิตยังคงหดตัวลงเมื่อเทียบจากเดือนก่อนหน้า ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากดาวโจนส์ร่วงลงจากวิกฤตเฟด อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ตลาดหุ้นสหรัฐมีการร่วงลงในวันจันทร์และปิดตลาดร่วงลงหนักที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หลังจากความเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางสหรัฐทำให้นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ร่วงลง หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้าแปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลง สิบหกจุดหกเก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ ร่วงลง ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสอง จุด หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการซื้อขายราว เจ็ดจุดแปด พันล้านหุ้น ต่ำกว่าระดับเฉลี่ยในรอบ ห้า วันที่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หมื่นล้านหุ้น โดยในเดือนสิงหาคมดัชนีดาวโจนส์ร่วงลง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ร่วงลง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ในช่วงเช้ากลับมาแข็งค่าตามทิศทางในภูมิภาค แต่อย่างไรแล้วก็ดีนักลงทุนยังคาดการณ์ว่าเป็นการแข็งค่าในระยะสั้น ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์มีการแข็งค่าตามทิศทางในสกุลเงินในภูมิภาคหลังจากมีแรงขายทำกำไรดอลลาร์ออกมา และการคาดการณ์ของนักลงทุนบางส่วนว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะยังไม่รีบขึ้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ ยูโรมองว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่ยังคงอ่อนแอในฝั่งจีนทำให้เฟดมีความกังวลในการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวด และมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เป็นไปอย่างยากลำบาก และก็ตามแนวโน้มการปรับตัวลงของตลาดหุ้นในภูมิภาคและการเลี่ยงความเสี่ยง น่าจะทำให้ค่าเงินบาทระหว่างวันมีการกลับมาอ่อนค่าได้อีก โดยมองกรอบวันนี้ที่ระดับ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ถึงระดับ สามสิบห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ ขณะที่เงินเยนและเงินยูโรมีการรักษาระดับการแข็งค่าในวันนี้ได้ โดยนักลงทุนยังคงรอดูตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อประเมินทิศทางของสกุลเงินดอลลาร์ต่อไป วันนี้นักลงทุนต่างชาติมีการซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท ขณะที่ขายสุทธิตราสารหนี้ทุกช่วงอายุ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท แต่หากนับเฉพาะตราสารหนี้อายุเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปขายสุทธิ แปดร้อยสามสิบสามจุดแปดสาม ล้านบาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำกำลังทดสอบระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากยืนได้มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่แนวรับประเมินไว้ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังแนะนำยังคงเน้นรอการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำ อาจจะมีการเข้าซื้อที่บริเวณแนวรับ ขณะที่ราคาทองคำภายในประเทศยังมีแนวโน้ม ขยับขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของทิศทางค่าเงินบาท YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ